มื้อนี้เช้านี้ก็เช้าวันศุกร์ มื้อนี้ก็มาอัปเดตในสวนแตง พี่น้องให้ชมคือเก่า ตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่อยู่นี่ กำลังออกมือ พี่น้องเอ้ย กำลังงาม กำลังออกมือแล้ว เท้ามือแล้วนี่ นี่ล่ะ สวนแตง คันเฮ็ดทันก็ได้ คันเฮ็ดบ่ทันก็มันก็บ่งาม ถือว่าโอเคอยู่ กำลังออกมือ เท้าด่างล่ะ แนมเบิ่ง ในสวน สวนแตง มื้อแลงก็ฉีดยาไล่แมงก่อน มื้อแลงก็ได้ โอ้ย บ้งหลายโพดพี่น้องเอ้ย บ้ง บ้ง มื้อแลงมื้อหลายจั่งฉีดบ้ง กลางเว็นมันบ่ออกดอกบ้งนะ มันออกกลางคืน บ้งนะ เอ้ย บ้งหลายแฮง แต่ว่าเบิ่งแล้ว บ้งจั่งใดจั่งหลายคักหลายแน่ บ้งก็ได้ <coughs> สิบำรุงแหน่ ฉีดยาบ้งอีกแหน่ ไล่บ้งก่อนมื้อแลง นี่ล่ะ คันเอาหุ่นออกแล้วมันก็งามเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาหุ่นเอาทรงพรวนดินให้มันนำ นี่ล่ะ เฮ็ดแบบบ่ได้ใส่ผ้าคลุมก็เฮ็ดเอาแนวนี้ล่ะ แต่คันเฮาใส่ผ้าคลุมเฮาก็หลกเอาแต่ในร่องแตง ในฮูแตงนั่นล่ะ ในเหง้ามันออกนิดๆหน่อยๆ แต่ว่านี่เฮาอาศัยว่าเฮาได้พรวนดินนำนะ ก็พรวนก็ใกล้สิแล้วล่ะ แต่ว่าหม่องบ่ทันได้พรวนดินก็มีอยู่ ก็เพิ่นก็งามอยู่ เพราะว่ามันอัน บักแตงอัน เพราะว่าบ่ได้ปล่อยมานำสายน้ำหยดก็มีนะ แตงก็ได้ โอ้ย แตงเหง้านี่คือล้มจั่งซี้เนาะ เนาะ นี่ ถ้าเอาให้เพิ่นดินเต็งเหง้าเพิ่นไว้ก่อน โอ้ย เพิ่นขึ้นมาหาคู่บ่ได้ก็แนวนี่ นี่ อันถือตัวมันงามมันก็งามทีละพี่น้องเอ้ย แตงก็ได้ ต้องทะนุถนอมเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงน้อยๆนี่ ช่วงน้อยๆนี่ ทะนุถนอมเพิ่น จั่งสิอันนี้ให้ แต่ละมื้อก็ต้องรีวิว พี่น้องชมไปนำกันนี่ล่ะ <laughs> ก็สิได้ขึ้นเมือล่ะ เพราะว่าสวยแล้วมื้อนี้ก็ได้ ไปปิดน้ำก่อน มื้อคืนก็ปล่อยอยู่ดอกน้ำก็ได้ มื้อนี้ก็มาปล่อยอีกเช้าหนึ่ง บ่ปล่อยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันอันนั้น กลางเว็นมาแดดแฮง แห้งก็แห้ง เอ้ย กลางเว็นมา ปล่อยเช้าปล่อยเว็น มันจั่งบ่แห้ง กำลังสัด กำลังอันนี้ กำลังได้ปุ๋ย ฉีดยาใส่ปุ๋ยบำรุงเขา ก็บ่โดนก็ได้ผลล่ะพี่น้องเอ้ย คันเฮาเฮ็ดทัน นี่ก็ถือว่าทันอยู่ แตงก็ได้ ถือว่าโอเค โอเคเลยช่วงนี้ โอ้ แนมไป กำลังอ้วนรัวเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> แนมมาแต่ในหนทาง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เริ่มท้วงแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามันงามไว บู๊ แตงคืองามไวแท้น้อ เพิ่นว่า <coughs> แตงนี่มันเป็นของอายุสั้น แตงนี่มันไว แตงนี่มันไวกว่ามันอื่น เฮาเฮ็ดได้ เฮาบำรุงได้ ช่วงน้อย มันก็งาม มันก็ชัด ถ้าเฮาบำรุงบ่ได้ มันก็บ่งาม แตงก็ได้ กระแดกระแดโลดล่ะ คันเฮาบำรุงได้ช่วงนี้ก็ สังเกตเบิ่งมือเพิ่น มือเพิ่นคันสิมุกบุกแม่นี่ ได้การละบาดนี้ แต่ว่า เริ่มละ ตัวใดมันบ่ทันหมู่ เฮาก็เอาปุ๋ยไปหยอด ฟ้าวมันทันกัน เอาปุ๋ยยูเรียเร่งเข้าไป ตัวใดมันบ่ทันหมู่ก็ได้ ก็เฮ็ดอยู่ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว มื้อใดก็ได้ งมๆ สู้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ล่ะ มีไผมาเฮ็ดซอยดอก เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ล่ะ ยามมันได้ผลได้หยังก่อน จั่งสิหาพี่น้องมาซอย จั่งสิได้ผลส่ำใดก็บ่ฮู้ดอก เบิ่งๆ ไปเรื่อยๆ อัปเดตให้พี่น้องเฮาชมไปนำกันเรื่อยๆ ผ่านก็ คันคือปีนั้นก็ห้วย เฮ็ดปีนั้นในแต่เนื้อที่หม่องนี้ก็มันเนื้อที่ไร่หนึ่ง เฮ็ดอยู่นี่ก็บ่ได้น้อยแล้ว แต่ละ <coughs> ออกทีละงวด ออกทีละตันกว่า ตันกว่า ปีนั้นก็ได้ <laughs> ตกมาสาวนี่มันจะมันสิได้คือเก่าหรือบ่ดอกพี่น้องเอ้ย ขี้ไก่ก็บ่ได้ผล ขี้ไก่ก็ได้ ขี้ไก่ก็หลายแต่แกบ ขี้ไก่ก็ได้ โอ้ย คันสั่งมาแบบอยู่ในฟาร์ม ขี้ไก่ตัวเขาขุนไข่นั่นเนาะ มื้อนั้นคือสิไคอยู่ คันไก่ขุนเลี้ยงอันโตนั่นก็บ่ผ่าน เพราะขี้มันบ่ค่อยหลายนะ หลายแต่แกบ จะได้สั่งขี้ไก่ใหม่อีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สั่งมาใหม่ก่อน เอาแบบงามๆ ขี้ไก่รอบรุ่นนี่ ว่าซั่น โอ้ย บ่ได้ดอก นี่ถือว่าขี้ไก่บ่ค่อยมาตรฐานปานใด เอาลงรอบนี้ก็ได้ เพราะว่าขี้งัว ขี้หยังก็บ่มีนะ นี่สิเน้นเอาขี้ไก่ แล้วก็งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหังบ่ได้ดังใจปานใดนะ ถ้างามก็งามอยู่ แต่ว่าหังบ่ได้ดังใจนะ ธรรมดามันสิชัดกว่านี้ ธรรมดาเด้ นี่มันก็อยากช้าแหน่อยู่จักหน่อยอยู่ ตาม <coughs> สังเกตตามเคยเฮ็ดแตงมานะ แต่ว่าก็หน้านี้ก็อยากเฮ็ดยากแหน่อยู่ ช่วงนี้ก็ได้เนาะ แตงก็ได้ ใบก็สดใสดีอยู่ แต่ว่าก็บ้งติล่ะ คันเพิ่นได้จับต้นใดก็ใบย่อ เปิดเบิ่งขึ้น ใบใดก็เต็มหั่นติละ บ้งก็ได้ เอ้ย เช้ามื้อนี้ก็เช้าวันศุกร์ มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาชมในสวนแตง ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาชาวสวน สวนบ่ว่าแต่สวนพริก สวนถั่ว สวนแตง สวนหยังก็เป็นกำลังใจทุกคนเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คน ชาวสวนเฮาก็ได้ ร่ำๆรวยๆไปนำกันไป เฮ็ดสวนเนาะ มันก็บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายปานใด เฮ็ดสวนก็ได้ เฮ็ดยากอยู่ <coughs> พืชอายุสั้น แต่ว่ารายได้มันก็ไคกว่าเฮาเฮ็ดอันอื่นอยู่ ก็ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ ก็สิได้ออกไปปิดน้ำก่อน ปิดน้ำ เปิดน้ำไปดนล่ะ ซุ่มและล่ะ พอละมื้อนี้ ออกไปปิดน้ำก่อน พุ้นละ น้ำก็ได้ ใส่น้ำไดเฮานี่มา เปิด <coughs> ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่อีกอยู่ ปุ๋ยน้ำไหลไปนำ ปล่อยไปนำไดเลย นี่ละ นี่ก็เอาขี้ไก่มาหมักไว้ในถังไว้นี่ ตัวนี้สอบขี้ไก่เลยนี่ หมักไว้ น้ำดำปื้อๆแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยลงใส่อีกนำ ให้มันบำรุงเร่งเข้าไปช่วงน้อยๆนี่ คันเฮาเร่งช่วงน้อยๆได้ก็คือโอเคเลย ช่วงนี้ต้องบำรุงแน่ตัว นี่แล้วปุ๋ย ตัวนี้ขี้ไก่หมักไว้ก่อน เดี๋ยวยามนั้นจั่งสิมาเอาปุ๋ยลงใส่นี่นำ ปุ๋ยสมใส่นี่ ปล่อยไปนำสายน้ำหยด ปล่อยไปนำสายน้ำหยดเลย ปิดน้ำไว้แล้ว จักหน่อยก็ขึ้นเมือแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งว่าอัปเดตให้พี่น้องเฮาชมก่อน ชมบรรยากาศในสวนไปนำกันก่อนจักคราว นี่คือแถวนี้ แต่ว่าแถวนี้เสมอดี แถวนี้ก็ได้ ชัดดีงามดีอยู่ มันธรรมดาละ การเฮ็ดสวนก็ได้เนาะ เอาแน่นอนบ่ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่มารับชมติดตามเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ก็ได้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ผมก็สิขอจบไลฟ์แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ